ดีจ้าพี่น้อง เข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้อง พบพ้อกับยายอ้วนแซบนัว มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเฮาเฮ็ดอีหยังกินกันค่ะ หมกไก่ใส่ปีพี่น้อง หมกแบบหมกหม้อ ใส่ปี ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็มีปลาแดก น้ำปลา ผงชูรสใส่ลงไปแล้ว เฮาตำหัวฉิงไค ตำมันบักพริกแห้งลงไป น้ำเปล่าเฮาลงไปเนาะจ้ะ ตรงนี้เฮาก็จะเป็นผักอีตู่ไว้จะใส่แบบมันสุกพี่น้อง คิดอยากซั่นดิ หาเรียกลูกโดดใส่กันพี่น้อง หาเรียกลูกโดดใส่อันนี้กัน จัดจ้าดจักหน่อยเนาะ ใส่แล้ว เรียกลูกโดดใส่กัน หมกตองคือหมกหม้อก็แซ่บ มันก็แซ่บคุณภาพส่ำเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าหมกตองก็อาจจะแซ่บกว่าจักหน่อย หอมตองหอมหยังเนาะ ว่าข้อยก็เฮ็ดง่ายๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า คนกินหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง คนกินข้าวแซ่บเนาะ เป็นแต่สิกินบ่แซ่บซั่นล่ะข้อย <laughs> เอาพอแล้ว ถ้าใส่หลายๆ มันสิกินบ่เบิด เสียดายคันกินบ่เบิด อันปีเฮานี่ก็ฝานดีๆ แล้ว เฮาก็เอาแช่น้ำมันบักนาวก่อนจ้ะ หัวปีเฮาแช่ดีๆ แช่น้ำบักนาวซะก่อน มันจั่งบ่ค่อยบ่ดำเนาะ เอาคนจักหน่อยก่อน ก่อนสิปิดฝา คนจักหน่อยก่อนปิดฝา เฮาก็สิปิดฝาไว้ที่บ้าน ไก่ก็ไก่ตลาดล่ะพี่น้อง สุกบ่ยาก ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ถ้าว่ามันพอเอา แล้วเราจะมาเปิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ฝาไว้ เบิ่งกันนะ เปิดฝาหม้อขึ้นเบิ่งกันนะ เป็นได้แล้ว โอ้ หวานพี่น้อง อุ้ย ฟดเสียงฟดเป็นตาแซ่บเด้ เสียงฟดก็ดี เห็นบ่ เฮาก็ใส่เนาะ ให้น้ำมันบก มันก็สิสุกพอดีเนาะพี่น้อง เฮาจั่งค่อยถิ่มผักอีตู่ใส่ เฮ็ดกับข้าวบ่มีหยังมากมายพี่น้อง เฮาคิดว่าเฮาอยากอิหยัง มันเฮ็ดมันก็แซ่บโลดดอก อาหารอีสานบ้านเฮา ฟดลวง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 นี่ล่ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จักสิผ่านยามใดดอก <laughs> ช่องแดงช่องหยังข้อยนี่ก็ได้ คนเขาจักหน่อยเนาะ อันนี้พริกลูกโดดข้อย เห็นบ่ หอมดีดีพี่น้อง บักพริก บักพริกภูเนาะ สั่งมาแต่ในเพจกีตาร์บ้านนาพาเพลินนั่นล่ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บบักพริกที่มันแซ่บแล้วจั่งว่าแซ่บติ มันหอมหินๆ อยู่พี่น้อง มันบ่ได้เผ็ดออกหูว่าพิลีนน่ะนะ บ่ได้เผ็ดลีนออกหู แซ่บ มันเป็นนั่นหอมๆ หอมหินโลด แซ่บบักพริกอันนี้ เป็นตาเอาพันธุ์ไว้อยู่ สิเอาหน่วยสุกไว้จัก 10 หน่วย 20 หน่วย ให้พ่อบ้านไปหยอดอยู่ แซ่บ เว้าพูดนอกเรื่องบักพริก <laughs> สั่งมาเมื่อวานพี่น้อง โลละ 150 บัดนี้ค่าจัดส่งเนาะ เก็บปลายทางก็ได้เพิ่มค่าจัดส่งอีก 50 บาท พอซื้ออยู่พี่น้อง แต่ได้กินหนนอยู่ มันบ่มีหน่วยเน่าเลย เพิ่นส่งมาดีๆ นอกเรื่องแล้ว อันนี้ก็คือ โอ้ย เห็นบ่ เปิดไปได้ก็ปุ๊บ อันนั้น เอ้า จักหน่อย จักหน่อยจั่งมาเบิ่ง จักหน่อยบัดนี้คือสิแม่นซิมได้โลดแล้ว ข้อยคิดว่าเด้ สิแม่นซิมได้โลดแล้วบัดนี้เนาะ ถ้าเฮาเปิดอีกรอบนี้คือเรียบร้อย มาจ้าพี่น้อง เปิดอีกรอบนี้ข้อยว่ามันแปะได้แล้วพี่น้อง หมกไก่ใส่หัวปลีข้อย น้ำบกแล้วเห็นบ่ น้ำท่วมบกแล้ว หมกไก่ใส่หัวปลีจ้ะพี่น้อง ข้อยขอซิมซะก่อนเด้อค่ะ พอดีแล้ว พอดี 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 บ่เผ็ดคักแล้วก็บ่นั่นคัก พอดี พอดี คันใส่ลงไปสิเค็ม แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ คันพอดีแล้วจะใส่อีก <laughs> ข้อยเป็นนิสัยนั่น คันพอดีแล้วใส่อีก มันก็เลยเค็ม เอาความนี้ล่ะ เดี๋ยวมันเย็นมามันก็สินั่นเอง คันว่ามันอ่อนเนาะ มันเย็นมามันก็สิแก่เอง แล้วว่า เห็นบ่ หมกไก่ใส่หัวปลีพี่น้อง แซ่บๆ เริ่มสิได้ที่แล้วล่ะ สิได้ใส่ผักอีตู่แล้วล่ะบาดนี้ มีน้ำคุกคิกคุกคิกจักหน่อย เอาบกเอาหยังซ้ำใด พุ่นลูกโดดข้อยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังพุ่น ลูกโดด คันเผ็ดคักก็สิเป็นอีแม่โดดเท่านั้นล่ะบาดนี้ <laughs> ออกหู หมกไก่ใส่ปลีจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อาหารแลงอาหารเช้าเฮาบ่มีหยังยุ่งยากพี่น้อง จับได้หยังมาเฮาก็แปรรูปเฮ็ดโลด เฮาคิดว่าเฮาอยากหยัง ก็ดีจั่งหนึ่งพี่น้อง เฮาซื้ออิหยังมาใส่ตู้เย็นไว้ ช่องฟรีซ มันก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮาอยากเฮาก็กิน เดี๋ยวนี้แนวกินก็บ่อึดดอก ปูปลานาเหนียวก็พอได้กินอยู่ มื้อนี้งดปลา ก็เลยกินไก่ ซุมื้อก็ป่นปลา นึ่งปลา มื้อเช้าก็นึ่งปลา เมื่อคืนป่นปลา มื้อเช้านึ่งปลา มื้อฟากไปป่นกบ <laughs> เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ หน้านี้เนาะ มันก็บ่อึดกินคือว่าล่ะ แต่ว่าเฮาก็มีเสริมไว้ หมูไก่เฮาก็เสริมไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ ยามเฮาอยากเฮาก็เอามาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันเฮาสิแล่นไปหาซื้อ ข้อยก็เทิงยากหลานพี่น้อง มันยาก สิไปหาแล่นซื้อแล่นหาน่ะ บ่มีเวลาสิไป สว่าสิได้ไปตลาดตะลี ก็จักว่าของสิแล่นอาบน้ำอาบในเนาะ ยากจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง กิน เอาใส่ผักอีตู่ล่ะ เอา เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย จ้ะ พี่น้อง คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้หมกไก่ใส่ปีพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ฝากเป็นกำลังใจให้ยายอ้วนให้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้พ้อเอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ